โครงงานทางการตลาดเรื่อง การออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ด กลุ่มทำขนมพื้นบ้านตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
But you'll still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shiny cars. That's when you
ขนมนางเล็ดหรือข้าวแต๋นที่เรียกกันในทางภาคเหนือ คือข้าวเหนียวทอดกรอบ ราดด้วยน้ำตาล คนไทยในอดีตมักจะทำขนมในช่วงเทศกาลหรือประเพณีต่างๆเท่านั้น แต่ในปัจจุบันทุกวันนี้ ขนมไทยจะทำได้ตลอดทั้งปี โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงประเพณีหรือเทศกาลต่างๆ จึงนับได้ว่าขนมไทยมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจชุมชนมาก เพราะสามารถผลิตขายได้ตลอดทั้งปี ทำให้มีรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง
Under my umbrella, ella, ella, eh, eh, eh. These fancy things will never
ความสำคัญของปัญหา ทางโครงการกลุ่มทำขนมพื้นบ้านตำบลคลองแห เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อสมาชิกในชุมชน ได้ใช้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นของตนมาพัฒนาสินค้า สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว สำหรับผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดของผู้ประกอบการรายนี้ เป็นเพียงสินค้าที่บรรจุใส่ในถุงใส จำหน่ายเฉพาะตลาดล่าง ที่ผู้บริโภคซื้อไปเพื่อรับประทานเท่านั้น โดยทางกลุ่มทำขนมพื้นบ้าน ต้องการที่จะขยายตลาด ยกระดับให้สินค้าของตนจัดเข้าไปอยู่ในสินค้าประเภทกลุ่มของฝาก ซึ่งสิ่งที่มีความสำคัญต่อสินค้านี้คือ บรรจุภัณฑ์ เนื่องจากบรรจุภัณฑ์เดิมไม่สะดุดตา ไม่เป็นที่ดึงดูดใจลูกค้า ไม่สะดวกในเรื่องของการขนส่ง เพราะทำให้สินค้าแตกหักได้ง่าย ทั้งยังต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยว ที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดเป็นของฝากต่อไป ทางผู้ประกอบการและผู้วิจัย มีความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยการออกแบบพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ตราสินค้า และฉลากของผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อออกแบบพัฒนาบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดของกลุ่มทำขนมพื้นบ้านตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีผลต่อบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดรูปแบบใหม่ ขั้นตอนการดำเนินการวิจัย ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาข้อมูลการออกแบบบรรจุภัณฑ์และกราฟิกบนบรรจุภัณฑ์จากทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ดังนี้
Under my
หนึ่ง แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ มีการเลือกใช้ทฤษฎี ห้า ดับเบิลยู สอง เอช ของอับราฮัม มัสโลว์ มาปรับใช้ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์และการวางแผนพัฒนาบรรจุภัณฑ์ สอง แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับตราสินค้า มีการเลือกใช้ทฤษฎีการสร้างคุณค่าตราสินค้าของแวนอัลเกน ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า เป้าหมายสูงสุดของการสร้างตราสินค้า คือการนำผู้บริโภคจากการรับรู้ รู้จักตราสินค้า ไปสู่การยืนหยัดต่อตราสินค้า สาม แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับความพึงพอใจ โดยใช้ทฤษฎี อี อาร์ จี ของ เอลเดอร์เฟอร์ โดยจัดระดับความพึงพอใจของผู้บริโภคเป็นลำดับขั้น และได้มีการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องร่วมด้วย
Only hate the road
จากข้อมูลที่ได้จากทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง จึงได้มีการออกแบบบรรจุภัณฑ์และกราฟิกบนบรรจุภัณฑ์ออกมา สาม รูปแบบดังนี้
go.
บรรจุภัณฑ์รูปแบบที่หนึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์เดิม บรรจุภัณฑ์ชั้นในเป็นถุงพลาสติกใสไม่มีลวดลาย บรรจุในหน่วยย่อย เพื่อสะดวกต่อการรับประทานในแต่ละครั้ง และยังสามารถเก็บรักษาเพื่อรับประทานในครั้งต่อไปได้ และบรรจุภัณฑ์ชั้นนอก เป็นกล่องกระดาษคราฟทรงโดม สีน้ำตาล เพื่อสื่อถึงสีของผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ด มีหูหิ้วสะดวกในการจับถือ
When you close your eyes, maybe one day
บรรจุภัณฑ์รูปแบบที่สอง เป็นผลิตภัณฑ์เดิมบรรจุในหน่วยย่อย เพื่อสะดวกในการรับประทานในแต่ละครั้ง และยังสามารถเก็บรักษาเพื่อรับประทานในครั้งต่อไปได้เช่นเดียวกัน บรรจุภัณฑ์ชั้นนอก เป็นกล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามารถทำการพิมพ์ลวดลายกราฟิกหรือโลโก้เพื่อการตกแต่งสินค้าได้ง่าย ทำจากกระดาษคราฟสีน้ำตาล เพื่อสื่อถึงสีของผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ด
Only hate the road when you're missing home.
บรรจุภัณฑ์รูปแบบที่สาม เป็นบรรจุภัณฑ์ที่สัมผัสกับผลิตภัณฑ์โดยตรง เป็นกล่องพลาสติกสีใส เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถมองเห็นคุณภาพของผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดภายในได้ ทั้งยังมีที่จับเพื่อสะดวกในการจับถืออีกด้วย กราฟิกบนบรรจุภัณฑ์รูปแบบที่หนึ่ง มีลักษณะการออกแบบที่มีภาพของผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดสีส้ม ตัวอักษรชื่อตราสินค้าสีเขียว โดยใช้ชื่อตราสินค้าคือ กลมๆ เป็นการตั้งชื่อตราสินค้าตามลักษณะรูปทรงของผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ด มีภาพตัวการ์ตูนผู้หญิงกำลังจับผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดไว้ในมือ
When you let her go.
กราฟิกบนบรรจุภัณฑ์รูปแบบที่สอง มีลักษณะการออกแบบที่มีภาพผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดสีส้มขนาดใหญ่ กรอบนอกเป็นสีเหลือง เพื่อให้ภาพขนมนางเล็ดสีส้มเด่นขึ้น ตกแต่งด้วยกราฟิกทางคอมพิวเตอร์เพื่อความสวยงาม ตัวอักษรชื่อตราสินค้าสีเขียว ชื่อกลมๆ เป็นการตั้งชื่อตราสินค้าตามลักษณะรูปทรงของผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ด กราฟิกบนบรรจุภัณฑ์รูปแบบที่ สาม มีลักษณะการออกแบบที่ใช้ผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดสีส้ม ร่วมประกอบในชื่อตราสินค้าของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ กลมกลม ลักษณะของตัวอักษรบนกราฟิกใช้เป็นตัวอักษรสีดำเพื่อให้ตัดกับสีส้ม ซึ่งเป็นภาพของตัวผลิตภัณฑ์
Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. But you let her go.
ขั้นตอนที่ สอง การประเมินความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญและผู้ประกอบการ โดยทางผู้วิจัยได้ให้แบบสอบถามพร้อมทั้งตัวอย่างบรรจุภัณฑ์แต่ละรูปแบบที่ติดฉลากบนบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ให้กับผู้ประเมินเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ
He smiles politely.
ผลการประเมินจากการใช้แบบประเมินและการสัมภาษณ์โดยผู้เชี่ยวชาญและผู้ประกอบการนั้น ผู้เชี่ยวชาญและผู้ประกอบการได้เลือกรูปแบบโครงสร้างบรรจุภัณฑ์รูปแบบที่ หนึ่ง ซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงสุดเท่ากับ สี่จุดศูนย์เจ็ด ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดศูนย์สี่ อยู่ในระดับพึงพอใจมาก สำหรับด้านกราฟิกบนบรรจุภัณฑ์นั้น ผู้เชี่ยวชาญและผู้ประกอบการได้เลือกรูปแบบกราฟิกบนบรรจุภัณฑ์รูปแบบที่ สอง ซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงสุดเท่ากับ สี่จุดสี่สาม ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่งจุดสี่แปด อยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด
Let 'em know that you know best, 'cause after all, you do know best.
พร้อมทั้งนี้ผู้ศึกษาจึงได้นำคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญมาปรับปรุงแก้ไขบรรจุภัณฑ์ดังนี้ หนึ่ง ตราสินค้าควรมีการสอดแทรกเป็นชื่อภาษาไทยลงไปด้วย เพื่อสะดวกในการอ่านและการจดจำ สอง ควรปรับปรุงในเรื่องของความชัดเจนและความคมชัดของสีตัวอักษรที่เลือกใช้ลงไปด้วย สาม มีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตราสินค้าในรูปแบบต่างๆ เนื่องจากตราสินค้าที่เลือกใช้มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญได้แนะนำให้มีการห้อยฉลากที่อยู่ พร้อมทั้งเบอร์ติดต่อของทางร้าน ผูกติดกับหูหิ้วของบรรจุภัณฑ์ด้วย เพราะมีความเห็นว่าลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ไป เมื่อบริโภคขนมหมดแล้ว อาจไม่เก็บกล่องไว้ แต่เก็บเพียงป้ายฉลากนั้นอย่างเดียว
Or break with the ones you follow. He will do one of two things. He will admit to everything, or he'll say he's just not the same. And you'll begin to wonder why you came. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the
ขั้นตอนที่ สาม การประเมินความพึงพอใจของผู้บริโภค ผู้ศึกษา ได้มีการเก็บแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจของผู้บริโภค โดยกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบทั่วไป ทั้งผู้ที่เคยซื้อและไม่เคยซื้อผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดของกลุ่มทำขนมพื้นบ้านตำบลคลองแห โดยใช้สูตรทาโร่ยามาเน่กำหนดค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้ขนาดตัวอย่างจำนวน สี่ร้อย ตัวอย่าง
Oh, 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 oh. I'm laying here dreaming, staring at the ceiling, wasting
ผลจากการสอบถามความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดรูปแบบใหม่ โดยภาพรวมแล้ว ผู้บริโภคมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดห้าศูนย์ ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดสามสี่ เมื่อวิเคราะห์ความพึงพอใจของผู้บริโภคต่อการออกแบบบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ขนมนางเล็ดรูปแบบใหม่ในแต่ละด้านนั้น พบว่าความพึงพอใจด้านความสวยงามของบรรจุภัณฑ์อยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดสอง รองลงมาคือ ความพึงพอใจด้านความน่าสนใจของบรรจุภัณฑ์ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเจ็ดสอง ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดสองเจ็ด ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุดเช่นเดียวกัน และด้านประโยชน์ใช้สอยของบรรจุภัณฑ์ มีค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์สอง ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่งจุดเจ็ดแปด ซึ่งอยู่ในระดับมาก จากแบบสอบถามและข้อเสนอแนะของผู้บริโภค ทางผู้วิจัยจึงได้มีการปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ต้นแบบ และได้นำเสนอบรรจุภัณฑ์ต่อกลุ่มทำขนมพื้นบ้านตำบลคลองแห โดยทางกลุ่มทำขนมพื้นบ้านตำบลคลองแห เห็นด้วยกับบรรจุภัณฑ์ต้นแบบดังกล่าว พร้อมทั้งนี้จึงได้มีการนำเสนอกลยุทธ์ทางการตลาดต่อกลุ่มทำขนมพื้นบ้านตำบลคลองแห ดังนี้ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย มีการปรับเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบสาม ปี ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทของฝาก ด้านผลิตภัณฑ์ จากเดิมจำหน่าย สิบ ชิ้นต่อถุง ปรับเป็น แปด ชิ้นต่อกล่อง และจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีรสชาติที่หลากหลายขึ้น เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ด้านราคา จากเดิมจำหน่าย ยี่สิบ บาทต่อถุง ปรับเป็น สี่สิบเก้า บาทต่อกล่อง ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ขยายช่องทางทางด้านร้านสะดวกซื้อเพิ่มขึ้น ร้านจำหน่ายเบเกอรี่ เค้ก เครื่องดื่ม ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทของฝาก เป็นต้น
We can lay here forever, stay here forever. Let's just lay here forever, stay here forever.
Oh, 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 oh.